เอาละเรามาต่อกันกับทริป kagoshima ตอนที่สอง นี่เช้านี้ก็ตื่นขึ้นมาแบบว่า อากาศขมุกขมัวฝนตกหนัก เลยตัดสินใจว่า เอ๊ะ จะไปไหนดี จะนอนต่อก็ใช่ที่ ไม่เอาดีกว่า เลยลงมาด้านล่างครับ หาอะไรกินแล้วก็มาที่สถานี kagoshima ชูโอ ดูว่าจะนั่งรถไฟไปไหนดี ตัดสินใจว่าจะไปอาบทรายร้อน ibusuki เนี่ย ทรายสีเหลืองนะ ลงมาด้านล่างก็เจอรถไฟอิบูทามะ รถไฟอิบูทามะนี่ก็เป็นรถไฟแบบว่า Express วี ไอ พี ขบวนด่วนพิเศษนะ วิ่งจาก kagoshima ชูโอไปลงที่ ibusuki สองสถานีไม่มีแวะสถานีอื่น ต้องจองเป็นรถไฟแบบวันหนึ่งวิ่งสามเที่ยวเองนะ ข้างในก็จะเป็นบริการแบบ วี ไอ พี เลย ใครที่มาเที่ยวแนะนำขบวน Express วี ไอ พี ดีกว่า เสียดายผมจองไม่ทัน ต้องจองหน้าเว็บนะ ถึงจะได้ขึ้น นี่ด้านในรถไฟจะเป็นลักษณะนี้เลยครับ ibusuki โนทามะเทบะโกะ ตกแต่งแบบหรูหรามาก แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มให้บริการ เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามตลอดสองข้างทาง วันหนึ่งวิ่งสามรอบเองเห็นไหม เก้าโมง สิบเอ็ดโมง บ่ายโมง ห้าสิบหกนาทีเหมือนกันหมดเลยเนี่ย ที่วงสีเหลืองเนี่ย อ่า ก็คือเป็นรถไฟ วี ไอ พี สีเหลืองนะ เหลืองกับแดงเนี่ย เป็นเวลาที่รถมันออก ในเมื่อเราไม่ทัน วี ไอ พี แล้วก็นั่งรถธรรมดามา ตอนนี้นั่ง เจ อาร์ ธรรมดามาลงใต้ ระหว่างทางก็จะผ่านคล้ายๆกันอะเห็นวิวเหมือนกัน เพราะว่ามันลงมาเส้นทางเดียวกันเนาะ กับรถ วี ไอ พี เพียงแต่ว่ามันจะช้ากว่า เพราะมันจอดทุกสถานี อืม แล้วก็ราคามันถูกกว่า แต่เราชิวๆก็ไม่เป็นไรรีบไม่รีบมาก ก็ดูวิวได้อยู่ ระหว่างทางก็จะเห็นวิวทะเลสองข้างทางนะครับ อืม บนรถก็ไม่ค่อยมีคนนะ คนน้อยวันธรรมดา ช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ย อันนี้ผมเลย ibusuki มาลงยามากาวะ สถานียามากาวะก็เป็นสถานีเล็กๆ ที่นั่งลงมาที่ยามากาวะเนี่ย ตอนแรกกะว่าจะไปเที่ยวสถานที่อื่นก่อนน่ะ ไปแหลมนางาซากิบานะกับเลคอิเคดะ แต่ไม่รู้จะไปยังไงเลยนี่ ลงมาก็หลงละ สถานีก็เล็กๆ เหมือนสถานีร้างเลย ไม่มีเจ้าหน้าที่สักคน เดินออกมาเนี่ยสถานีเล็กนิดเดียวนะ เดินมานอกสถานีก็มี รถ แท็กซี่จอดอยู่ สองสาม คัน แต่ไม่ขึ้นนะ เพราะว่าน่าจะแพงอยู่แท็กซี่ ว่าจะไปรถรถบัสก็ไม่รู้รอบเวลาอีก นี่ครับ ผลของการมาญี่ปุ่นแบบว่า ลุยดะ แล้วก็ บางที มันต้องมาวางแผนเอาหน้างานเหมือนกันนะ เราไม่เคยมา อันนี้ก็เป็นสถานียามากาวะ ก็จะเห็นวิวทะเลแบบนี้เลย ติดเชิงเขาเลยนะ ว่าแล้วก็เลยลองเดินมาเรื่อยๆ นี่ เนี่ย ป้ายบอกไปนางาซากิบานะ เก้ากิโล นั่นน่ะ ยามากาวะ Geothermal Plant อะไรเนี่ย ไม่รู้จะไปยังไงเลยครับ เลยมานั่งเล่นตรงนี้ รอรถกลับดีกว่า อันนี้มานั่งเล่นตรงใกล้ๆสถานีนั่นแหละ ก็ดูวิวไป นั่งเล่น รอเป็นชั่วโมงอ่ะ กว่าจะได้รถไฟ เที่ยวกลับ เพราะสถานีมันเล็ก มันไม่ได้มีรถไฟวิ่งตลอดนะครับ นี่อันนี้ก็เหมือนเป็นร้านอาหารกับโรงแรมอ่ะ สีฟ้าๆเนี่ยนะ เหมือนขายพวกปลาคัตสึโอะย่างอะไรเนี่ย อันนี้ค่าบริการโรงแรมก็น่าจะคืนละ สองพันแปดร้อย เยนนะ ที่ดูเขาติดป้ายไว้ โรงแรมเล็กๆอ่ะ ชนบท นี่อันนี้เป็น ด้านซ้ายก็เป็น เที่ยวรถกลับ ด้านขวาก็เป็น รถทัวร์มั้งที่จะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ พวกเลคอิเคดะ พวกแหลมนางาซากิบานะ แต่เขาบอกว่าวันนี้ไม่มีรถวิ่งนะ ผมไปถามมา ก็เลยไม่ได้ไปเลย เลยต้องนั่งรถกลับมา ibusuki เนี่ย เห็นนะ เจ อาร์ ibusuki Station ถึงแล้วครับ Natural Sandbath หนึ่งจุดหก กิโล โอเค เราจะไปอาบทรายร้อนกัน อันนี้เป็นสถานี ibusuki นะ ภายใน จะใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อย เพราะว่า ibusuki คนมันน่าจะลงเยอะกว่า เพราะว่ามันมีอาบทรายร้อนนี่แหละ คนเลยนิยมมา ลงสถานีนี้อยู่ นี่ อันนี้บริเวณสถานี ibusuki จะเป็นแบบนี้ครับ เมืองชนบทอะ ชนบทญี่ปุ่นโบราณแบบว่า ไม่ค่อยเจริญ แต่ก็ดีมันก็เงียบๆดีครับ ไม่พลุกพล่าน สำหรับใครที่ชอบความสงบ นี่ ibusuki Station เห็นไหม บริเวณหน้าสถานี ก็เลยต้องหาทางเดินไป ไอ้ตรง sandbath ก่อนไม่รู้อยู่ไหน อันนี้เป็นตรงหน้าสถานีนะ มันจะมีเหมือนแช่เท้าอะแต่ไม่ได้มีคนนั่งแช่นะ นี่ก็จะเจอฝาท่อโปเกมอน แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆตามป้าย ผ่านดักสโตโมริด้วย ดูจากป้ายเขาบอกเดินจากสถานี ibusuki ไป หนึ่งจุดหก กิโลอ่ะ ก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เงียบๆนะ เมืองแบบว่า เหมือนเมืองร้างเลย บ้านช่องแต่ละหลังก็ แทบเหมือนไม่มีคนอยู่เลยครับ น้อยแบบว่า ญี่ปุ่นเขาอยู่กันแบบ ไพรเวท จริงๆ ผมก็เดินมาเรื่อยๆ ดูวิวทิวทัศน์สองข้างทาง อากาศไม่ร้อนมากนะ เพราะว่า เนื่องจากฝนมัน ตกไปช่วงเช้าแล้วมันก็ยังเป็นครึ้มๆอยู่ อ่า นั่นน่ะ ถึงแล้วครับ ซารากุ sandbath ฮอลล์ สถานที่อาบทรายร้อนอันโด่งดัง ของ kagoshima เมือง ibusuki ตรงนี้เหมือนนั่งแช่เท้าได้ฟรีนะ เห็นคนเขานั่งแช่อยู่เมื่อกี้ อันนี้เราก็ให้ดู สถานที่กัน นี่นะ ก็เดินมาตรงนี้แล้วเนี่ย เห็นแล้ว เขาแต่งชุดยูกาตะ แล้วก็มีร่มสีๆเนี่ย ที่เขาอาบทรายร้อนกันเนี่ย มาดูด้านหน้าทางเข้าเป็นแบบนี้ครับ ซารากุ sandbath ฮอลล์ มาดู ตรงนี้ นี่ที่เขาอาบทรายร้อนกันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เป็นร่มสีๆปักอยู่ ด้านในเขามีจุดถ่ายรูปป้ายปิกาจูนะครับ เปิด แปดโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่ง ค่าใช้บริการก็คือผู้ใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อย เยน เด็ก หนึ่งพัน เยน ก็จะแถมชุดยูกาตะ แถมผ้าขนหนูหนึ่งผืน ผ้าขนหนูนี่เอากลับได้เลยนะ แล้วก็มีกุญแจล็อกเกอร์ ให้เราเก็บเสื้อผ้า นะครับ ผ้าขนหนูสีขาวเนี่ยที่รองคอกันทรายแบบเข้าหูเข้าตาเนี่ย ก็เวลาเปลี่ยนชุดยูกาตะเสร็จแล้วเราก็ลงไปที่บ่อได้เลย จุดไหนว่างเขาก็จะเรียกให้ไป นอนตรงนั้นครับ พอเรานอนปุ๊บเขาก็จะเริ่มตักทรายมากลบตัวเรา สิบถึงสิบห้า นาทีแช่ ดีต่อสุขภาพครับ ช่วยระบบไหลเวียน พอใครยังไม่จุใจก็เข้าไปด้านในก็มีออนเซ็นมีซาวน่าต่อได้นะครับ สบายๆผ่อนคลายดีมาก โอเคเราก็มา เสร็จแล้ว หาที่ถ่ายรูปเล่นๆกันต่อ แล้วกลับที่พักมาวันรุ่งขึ้นก็จะมา เที่ยวสถานที่ต่อไปกันครับ นี่ ก็ซื้อตั๋ว เรียบร้อย เป็นรถไฟ Limited Express Non Reserve Seat นะครับ เป็นรถไฟด่วนพิเศษ จะขึ้นเหนือไป ศาลเจ้าคิริชิมะ ไหว้พระ ไปดูศาลเจ้ากันบ้างครับ รถไฟคันนี้ก็ ออกจากสถานี kagoshima ชูโอนะครับ จะขึ้น เหนือไปสุดสายที่มิยาซากิ แต่ว่า มันเป็นรถไฟด่วนพิเศษ มันจะจอดบางสถานีหลักๆ ซึ่งผมจะไปลงที่สถานีคิริชิมะ อ่า ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที กว่าจะถึง มันจะจอดเฉพาะสถานีหลักๆอะนะ รถไฟด่วนพิเศษนี่ก็จอง วิ่งออกเป็นเวลานะ เป็น วันหนึ่งอาจจะวิ่งไม่กี่ขบวนแค่นั้นแหละ ก็ใครที่จะ มาก็เช็คเวลากันให้ดีให้เรียบร้อย เพราะถ้าแบบพลาดแล้วก็อาจจะต้องขึ้นขบวนธรรมดาไป ขบวนธรรมดามันก็จะถูกกว่า แต่มันก็จะรอ เดินทางนานนิดนึง เออ เนี่ยอันนี้ก็นั่งสบายมากเลยเป็นเบาะคู่ เงียบเงียบ เป็นรถไฟ Limited Express Non Reserve Seat นะครับ ก็คือ Non Reserve Seat ก็คือ ไม่ต้องจองที่นั่งนะ ที่ไหนว่างก็นั่งเลย อ่า แล้วแล้วเราก็มาถึง
อินเตอร์ซิตี้
สถานีคิริชิมะกันแล้ว นี่ครับ รถไฟก็ ที่ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย เลขสวยซะด้วยนะ เจ็ดแปดเจ็ด อย่างกับเครื่องบินโบอิ้งเนี่ย
อินเตอร์ซิตี้
ชื่อขบวนมันก็คือคิริชิมะ Limited Express นะครับ อืม
นอนรีเซิร์ฟซีท
มันจะ วิ่งต่อไปสุดสายที่มิยาซากิ แต่เรามาลงตรงนี้พอ เพราะมิยาซากิไปอีกไกลนะครับ
มีรีเซิร์ฟ
ก็ให้ดู
นอนรีเซิร์ฟ
รถไฟที่เราขึ้นมาครับ เรียบร้อยออกแล้ว พวก Limited Express มันก็จะแพงกว่ารถไฟ ปกติเล็กน้อยนะ เออ แต่ว่าความสบายมันก็ ดีกว่าเยอะ แล้วก็เร็วกว่าด้วย นี่สถานี คิริชิมะ จิงกุ นี่นะครับ เห็นนะ
คิริชิมะ
คิริชิมะจิงกุ station นี่ ออกจากสถานีมาก็เจอน้องหมา น่ารัก เหมือนพันธุ์ชิบะอินุเลยอะ หรืออาคิตะไม่รู้ แต่น่ารักมาก ตัวสีดำ ออกมาหน้าสถานีจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นสถานีห่างไกลความเจริญชนบทของญี่ปุ่นนะ คิริชิมะมันจะอยู่ทางเหนือของ kagoshima ขึ้นมาใกล้ๆมิยาสกิ อันนี้แล้วก็เดินทางต่อ ขึ้นรถบัสเพื่อที่จะไปศาลเจ้าคิริชิมะ อืม มันก็จะต้องรอรถบัส ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้ถึงศาลเจ้าคิริชิมะจิงกุ มาแบบงงๆ จ่ายตังค์ยังงงเลย ถึงแล้ว ถึงแล้วยัง
ลงที่
ไม่มีคนเลย
หน้าสถานีแล้วก็เดินมาค่อนข้างไกลนะ ขึ้นเขาขึ้นบันไดมาหลายขั้นอยู่ กว่าจะถึงศาลเจ้าก็เดินประมาณเป็นกิโลอ่ะ เออเนี่ยนะ ข้างล่างคือแบบ เหมือนเหมือนบันไดวัดสูงๆอ่ะ
อากาศเย็นๆ
ไปเที่ยวแบบอย่างนั้นเลยครับ เพราะว่าตัวศาลเจ้านี่มันอยู่บนภูเขา เขาบอกศาลเจ้าคิริชิมะนี่ เหมือนเรามารับพลังงานเย็นน่ะ เออ ทำให้แบบจิตใจร่างกายเราแบบเย็นสงบนิ่งนะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะ อันนี้ก็มาถึงจุดชมวิวกันแล้ว ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวของตรงหน้าศาลเจ้านะ ยังไม่ถึงนะ ต้องเดินเข้าไปอีก แต่มันมีจุดชมวิวเล็กๆ เนี่ย ต้องเดินไปอีก ใกล้ถึงแล้วล่ะเนี่ย มาได้ครึ่งทางแล้ว เห็นศาลาไม้สีแดงนี่ก็มั่นใจได้เลยว่าใกล้เข้าเขตวัดแล้ว และที่ขาดไม่ได้ของวัดญี่ปุ่นครับ ก็จะนี่ แบบนี้เลย
นะ
จะคล้ายๆเหมือนกับ
มารับพลังงานกันก่อน
วัด วัดไทยบ้านเราอ่ะ ที่มีจุด
จาก น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ตักน้ำมนต์ดื่มอ่ะ
เมืองคิริชิมะ
เออ อันนี้ก็เป็นเหมือนน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเขาไม่ใช่น้ำมนต์แต่เป็นเหมือนน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละ เออ น้ำศักดิ์สิทธิ์แบบว่าเป็นน้ำแร่น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอามาลูบหัวลูบหน้าลูบตัวนิดหน่อยจิบจิบนิดนึงพอเป็นพิธีครับ เพื่อให้แบบว่าเป็นสิริมงคลละมั้ง เออ แล้วก็เดินเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเข้ามาที่ตัวศาลเจ้าแล้ว ข้างในก็คนเยอะเหมือนกันครับ คิดว่าไม่ค่อยมีคนนะ แต่แบบว่าทัวร์จีนทัวร์คนญี่ปุ่นก็เยอะ เขามารับพลังงานเย็นกัน เพราะว่าศาลเจ้าคิริชิมะคือให้พลังงานแห่งความร่มเย็นนะประมาณนั้น ตรงนี้ก็เป็นเหมือนจุดแบบว่าขายวัตถุมงคล อืม แล้วก็เดินเข้ามาหน่อยหนึ่งก็ เป็นตรงจุดที่เขาไหว้ ไหว้ศาลเจ้ากันนะ ตรงนี้ เขาให้ ไหว้แค่นี้นะ เนี่ย ตรง ตรงเนี้ยที่ผมถ่ายเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้เนี่ย เป็นรั้วกั้น เฉพาะ คนที่ได้รับอนุญาตเนี่ย ผู้หญิงที่แบบว่า เป็น เหมือนแม่ชีหรืออะไร เหมือนพระอะไรของทางญี่ปุ่นนะนะ เขาจะเข้าไป ทำพิธีได้เท่านั้น เรา เราได้แค่ไหว้ข้างนอก ส่วนตรงนี้ก็เป็นนี่ครับ ป้ายขอพรโชคลาภต่างๆนานา ให้เราแบบเขียนลงไปแล้วก็ติด อันนี้เดินเข้ามาด้านหลังศาลเจ้า ข้างๆศาลเจ้านะ
ต้นไม้ใหญ่มาก
จะออกแล้ว มาดู ต้นไม้เก่าแก่โบราณโบราณเนาะ ก็ค่อนข้างเงียบสงบเลยครับ เป็นเมืองชนบท ที่ เงียบมาก คิริชิมะเนี่ย แต่คนก็ยังมาเที่ยวกันนะ ก็ถือว่า ก็ดันด้นกันมาแบบว่า นึกว่าจะแบบ ไม่รู้จัก ไม่ค่อยมีคนกันที่ไหนได้ก็มี คนเยอะอยู่ ส่วนตรงนี้จะเป็นเนี่ยจุดเหมือนคล้ายๆเหมือนกุฏิพระหรืออะไรเราก็ไม่แน่ใจนะ ตรงใหญ่ๆตรงเนี้ยเนี่ย เราก็ไม่กล้าเดินเข้าไปดูอะไรเยอะ เพราะเดี๋ยวรบกวนเขาเนาะ อ่ะ เสร็จแล้ว ลงมาจากศาลเจ้าแล้ว กว่าจะลงได้ก็ลากเลือดเหมือนกัน เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นจุดขึ้นรถบัสที่รถบัสจอดเมื่อกี้เนี่ย เราก็ เตรียมตัวเดินทางกลับ นี่ ก็เดินทาง กลับมาที่สถานีรถไฟคิริชิมะ โดยรถบัสนะ ก็มารอรถไฟเพื่อที่จะกลับไป สถานี kagoshima ชูโอ ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วล่ะ เกือบๆประมาณ สามสี่ โมงนะ
โอเค วันนี้เราก็จะ เตรียมตัวกลับ แดดมันแรงนะ แต่พอลงไปลงไปจริงๆ หนาวมาก ลมแรงมากเลยครับ ค่อนข้างแบบว่า จะแบบทนไม่ไหวเลยแหละ ก็เลย ซึ่งปกติมาวันแรกๆมันไม่หนาวขนาดนี้นะ เนี่ยเพิ่งจะมาหนาวลมแรงเมื่อวานเนี่ย ก็เลยแบบ โห ปากสั่นเลยอ่ะ เออ ก็โอเคครับ เดี๋ยวก็ เตรียมตัวเช็คเอาท์
อ่ะตรงนี้ก็เช็คเอาท์เสร็จแล้วมาดูวิว นี่ ภูเขาไฟซากุระจิมะเห็นชัดเจนเลยครับ แต่มันจะมีหมอกนิดหน่อย สนามบิน kagoshima Airport กันนะ ก็เป็นสนามบินเล็กๆที่แบบว่าคนไม่เยอะอะเล็กกว่าดอนเมืองบ้านเราเยอะเลย เข้ามาด้านในก็จะมา เป็นแบบนี้ครับ มีสถานที่ซื้อของฝาก ดิวตี้ฟรี มีขนม ช้อปปิ้งได้เนี่ย ของประจำ รอยส์นามะนะ แล้วก็ตรงสนามบินเขาก็จะมี Natural Hot Spring Foot Bath ให้ด้วยนะครับ ตอนท้ายเรามาแนะนำร้านอาหารรสเด็ดใน kagoshima ที่ผมไปลองมานะ ร้านแรกจะเป็นร้านเทนจินโฮรุมอนครับ ที่แบบว่าเป็นสายเนื้อห้ามพลาดเลย ร้านสเต็กเนื้อกระทะร้อนร้านนี้คือแบบอร่อยจริงครับ โคตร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 ของอร่อย เนื้อแบบว่านุ่มชุ่มละลายในปากเลยนะ เนื้อวัวมีทุกส่วนเลย วากิวก็คือเป็นเมนูที่แพงสุด เซตหนึ่งก็ สามพัน กว่าเยนนะ แต่ว่ามันอร่อยมาก อร่อยจริง และข้าวเติมได้ไม่อั้น กินแบบจุกๆครับ อิ่มจุกๆ อร่อยแบบนอนแน่นเลยครับ โอเคแบบโห น่ากินจริงครับ อ่า ต่อไปร้านจอยฟู เป็นร้าน Family Restaurant เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ดึกๆเราหิวก็เดินออกจากโรงแรมไปกินได้เนี่ย มีกาแฟกาแฟชากาแฟ อาหารเพียบนะครับ มีเป็นร้อยๆเมนู อาหารแล้วก็มีพวก พวกสลัด สเต็ก ข้าว แล้วก็พวกอะไรของกินเล่นต่างๆ เฟรนช์ฟงเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ย คือสั่งมากินเล่นได้เลย ต่อไปเป็นร้านอีบูคาเฟ่นะ นี่ก็เป็นอีบูคาเฟ่ที่ผมไปลองมา เป็นคาเฟ่เล็กๆแหละ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าผมว่าบรรยากาศมันน่ารักดี ตอนที่ผมไปแช่ทรายร้อนน่ะ เออ โอเคนะครับ ก็ทริป kagoshima ที่ผมไปเที่ยวมาสิบกว่าวันก็ได้เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับ ใครที่ชอบก็ลองไปเที่ยวดูนะครับ บ๊ายบาย